หันธรรมยังติลักขณาติคาทายโยปนามาเส สาเพสังขาราอนิจจายถา จาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อาทานิพพินทติทุกเขเอสะมัคโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์ อาทานิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติ เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า ธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อาทานิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา เมื่อนั้นย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด อาปกาเตมนุเสสุเยชนะปารคามิโน ในหมู่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้ที่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานมีน้อยนัก อาทายังอิตราปชาติระเมวะนุทาวเต หมู่มนุษย์นอกนั้น ย่อมวิ่งล่ออยู่ตามฝั่งในนี้เอง เยจะโคสัมมาทัคคาเตธัมเมธัมมานุวัตติโน ก็ชนเหล่าใด ประพฤติสมควรแก่ธรรม ในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว เตช นาปารเมสันติมัจจุไทยะสุทุตตรัง จะถึงฝั่งแห่งพระนิพพานข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยากนัก กนังธัมมังวิปหายะสุกังภาเวทาปันดิโต จงเป็นบัณฑิตละธรรมดำเสีย แล้วเจริญธรรมขาว โอกาอโนกมาคัมมาวิเวเก ยัตถทุรมัง ตาตราภิรติมิจฉยะหิตวากาเมอกินจโน จงมาถึงที่ไม่มีน้ำจากที่มีน้ำจงละกามเสียเป็นผู้ไม่มีความกังวล จงยินดีเฉพาะต่อพระนิพพาน อันเป็นที่สงัด ซึ่งสัตว์ยินดีได้โดยยาก หันธรรมยังอภินหาปัจเวคณาปาทังพนามาเส ชาราธัมโมมหิชารังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สาเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมะเห เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาโท เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนิเป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราจะกระทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิตาพัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาทุกทุกวัน ดังนี้แล อุกาสะอุกาสะณโอกาสบัดนี้ ข้าพระเจ้าขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ข้าพระเจ้าจะตั้งสติไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพันหน ด้วยความไม่ประมาท นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ นั่งสมาธิสักพักหนึ่ง พยายามยืดหลังตรง มีสติระลึกรู้ลมหายใจ ปัญหาต่างๆทั้งหลาย ในชีวิตก็เกิดมาจากความคิดเสียเป็นส่วนใหญ่ บางทีเรื่องเล็กๆแต่ก็เอาไปคิดเสียมากมาย คิดซะจนจิตใจฟุ้งซ่านไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ก็ขอให้ดูแล ไม่ปล่อยให้ความคิด มาเบียดเบียนเราได้ บางทีความคิด การปรุงแต่ง ก็ทำร้ายเบียดเบียนจิตใจของเราได้ ตลอดเวลา นั้นการตั้งสติรู้ลมหายใจ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เฝ้าดูลม พิจารณาลมหายใจ เพื่อไม่ให้จิตฟุ้งซ่านไป เมื่อเราฝึกอยู่อย่างสม่ำเสมอ จิตก็จะเริ่มฉลาดในการบริหารจัดการ ไม่ให้ความทุกข์เข้ามาครอบงำได้ เมื่อฝึกบ่อยเข้า จิตก็จะเริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆ ความทุกข์ก็จะน้อยลงโดยลำดับ เพราะจิตจะฉลาดขึ้นว่าไม่มีอะไร ที่มากไปกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา สำหรับญาติโยมทางบ้านก็ หาวิธีภาวนาตามที่โยมถนัดเนาะ แล้วก็ มีสติรู้ตัวแล้วหลับไปให้ได้ในแต่ละวัน เวลาของชีวิตเหลือน้อยลงอีกวันหนึ่งแล้ว ต้องฝึกดวงฝึกให้จิตนี้มันฉลาดขึ้น ให้ได้มากที่สุดก่อนที่เราจะตาย จิตต้องฉลาดให้มากพอที่จะไม่เก็บสิ่งต่างๆมาเป็นทุกข์ จิตต้องฉลาดมากพอ ฉลาดจนเป็นธรรมชาติที่เขาสามารถ รู้ได้ด้วยญาณ ไม่ใช่รู้ด้วยการคิด เราจะอาศัยการภาวนา เพื่อฝึกให้จิต เกิดญาณปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริง ไม่เกี่ยวไม่เก็บเรื่องใดๆมาเป็นทุกข์อีก มันฝึกฝนนะโยม คืนนี้ขอให้หลับนอนอย่างมีสติ อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
ค่ำคืนนี้สามเณรก็ จำวัดกันแล้ว หลับเถอะ คนที่ขวัญดี ขวัญ ขอไข่วอแหวนไม้หันอากาศยอหญิง เมื่อคนที่ขวัญดี ก็มีโอกาสที่จะฝันดี มากกว่าคนที่ฝันไม่ดี คนที่ขวัญไม่ดี คนที่มักจะเสียขวัญ ก็มักจะฝันไม่ดี ค่ำคืนนี้สามเณร จำวัดแล้ว ก็บอกสามเณรว่า ให้มีสติรู้สึกตัวนะ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ไป รู้ตัวในขณะที่กำลัง มีสติอยู่ เพื่อละ โลภะโทสะโมหะ เป็นผู้ที่ใช้ความเพียรแม้ในยาม หลับนอน ก็ยังบำเพ็ญความเพียร สามเณรหลับแล้ว สามเณรพักผ่อนแล้ว แม้แต่เด็กๆ เขาก็ยังขวนขวายที่จะฝึกตน ขวนขวายที่จะออกจาก ความสะดวกสบาย ความสุขสนุกสนาน เล่นกับกลุ่มเพื่อนช่วงปิดเทอม ก็ยังขวนขวายที่จะฝึกตน นับว่าเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา ขวัญดีนะโยม ถ้าคนที่เสียขวัญบ่อยๆ ขวัญไม่ดีเลย ก็คือคนที่ชอบคิดฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านด้วยเรื่องที่ บั่นทอนจิตใจตัวเอง คนที่ขวัญไม่ดี ความฝันก็ไม่ดี นอนหลับทุกคืนก็ฝันไม่ดี ก็เพราะขวัญไม่ดี ทำร้ายจิตใจตัวเอง เสมอ ด้วยการคิด ในทางลบๆ คิดในทางไม่ดี เสียจนกลายเป็น เป็นคนที่เสียขวัญ เสียขวัญกับทุกเรื่อง เสียขวัญกับ เรื่องที่อยากได้ แต่ไม่ได้สมใจ เสียขวัญกับเรื่องที่ได้ แต่ไม่ได้อยากได้เลย เสียขวัญกับ การเงิน เสียขวัญกับสุขภาพ ที่คิดว่าจะดีแต่ก็ไม่ดี เสียขวัญได้กับทุกเรื่อง เสียขวัญได้กับทุกๆเวลา ถ้าคนที่ขวัญไม่ดี ยังไงก็ฝันร้าย อย่าโทษว่าทำไม จึงฝันร้าย ก็เพราะตัวเองทำให้ขวัญไม่ดี ปล่อยให้สภาวะใจคิดแต่เรื่องไม่ดี เสียจนจิตใจ เก็บเอาไปเป็นฝันไม่ดี การสร้างเหตุปัจจัยที่ดีเป็นเรื่องสำคัญ จิตใจที่ดีเป็นเรื่องสำคัญ ต่อ ทุกๆกระบวน ความคิดของชีวิตแต่ละช่วงเวลา ค่ำคืนนี้ใครที่รู้สึกว่าชีวิตมีความทุกข์มากมาย ลองตั้งใจให้จิตอยู่กับปัจจุบันนะโยม อย่าปล่อยให้ใจฟุ้งซ่านไป กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ถ้ามันจะบอบช้ำบ้าง ก็ขอให้บอบช้ำ และรู้ตัวให้เร็ว และกลับมาอยู่ในภาวะปกติให้ได้ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อาพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง คืนนี้ใช้เวลาเพียงเท่านี้นะโยมอนุโมทนาบุญ พรุ่งนี้เช้าสามเณรก็บิณฑบาตตามปกติเดินเป็นแถวยาว ในหมู่บ้านในชุมชนนะรับบิณฑบาตเฉพาะอาหารสดๆอาหารที่เป็นข้าวกับข้าวขนม ฉันแล้วก็ยกมอบให้โยมกลับไปทั้งหมด นะเฉพาะในหมู่บ้านเล็กๆของเรา เพื่อฝึกตนให้มีแค่พออยู่พอฉันพอใช้ อย่างน้อยโยมต้องได้ลูก ที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นกลับไป แล้วก็เชื่อว่าอะไรอะไรในชีวิตของผู้ฝึกตน และพ่อแม่ก็ย่อมดีขึ้นโดยลำดับ ค่ำคืนนี้ขออนุโมทนาบุญ สาธุ